ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าจับตาแล้วก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของประเทศเรานะคะ นั่นก็คือการเสริมกำลังทหารแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชา ตลอดแนวชายแดนไทย ที่เราเห็นข้อมูลกันมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดคำถามใหญ่ตามมาเลยนะครับว่า ภาพที่เราเห็นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอาวุธรุ่นใหม่ การซ้อมรบ หรือการเตรียมความพร้อมต่างๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่กำลังคุกคามความมั่นคงของเราอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ หรือมันเป็นแค่การพัฒนาศักยภาพในการป้องกันตัวเองตามปกติของประเทศอธิปไตยประเทศหนึ่งที่เราอาจจะ ตีความไปไกลเกินจริง
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือแก่นกลางของการพูดคุยในวันนี้เลย โดยดิฉันจะขอนำเสนอในมุมที่ว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติ แต่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจน ว่ายุทธศาสตร์ของกัมพูชากำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่น่ากังวล แล้วก็เป็นภัยคุกคามต่อเราโดยตรงเลยค่ะ
ส่วนผมจะขอเสนอมุมมองที่ต่างออกไปหน่อยนะครับว่า การกระทำเหล่านี้แม้จะดูน่ากังวล แต่ยังสามารถอธิบายได้ในกรอบของการเสริมสร้างศักยภาพทางการทหารเพื่อป้องกันตัวเอง ซึ่ง ก็นะครับเป็นสิ่งที่ทุกประเทศพึงกระทำ แล้วการด่วนสรุปไปเลยว่าเป็นภัยคุกคามเนี่ย อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด แล้วก็สถานการณ์ที่อาจจะเลวร้ายลงไปอีกได้ครับ
แรกเลยคือประเภทของอาวุธที่ปรากฏในพื้นที่ค่ะ การมีอยู่ของปืนไรเฟิลเจาะเกราะอย่าง QBU-10 ของจีนมันน่าสนใจมากนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่อาวุธสำหรับทหารทัพชายแดนทั่วไปที่ใช้ป้องกันตัวเลย คือสมรรถนะของมันคือการทำลายยานเกราะเบา รถถัง หรือแม้แต่ยิงเฮลิคอปเตอร์ได้ในระยะหวังผล นี่คืออาวุธเชิงรุกชัดๆ ประเด็นที่ 2 คือที่มาแล้วก็ความรวดเร็วค่ะ อาวุธบางชิ้นที่ทหารกัมพูชาได้รับเนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวในงานแสดงอาวุธของจีนได้ไม่นานเลย การที่มันถูกส่งตรงมาถึงมือกัมพูชาอย่างรวดเร็ว มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มันพิเศษกว่าแค่ผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ มันสะท้อนว่าจีนอาจจะใช้กัมพูชาเป็นเหมือน โชว์รูมอาวุธของตัวเองในภูมิภาคนี้ และสุดท้ายคือพฤติกรรมที่หน้างานค่ะ การยิงถล่มอย่างต่อเนื่อง ไม่เลือกเวลาไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน และที่สำคัญคือการยิงข้ามมาตกในพื้นที่พลเรือนฝั่งไทย มันสะท้อนยุทธวิธีที่ก้าวร้าวมาก ทั้งหมดนี้พอมารวมกัน มันวาดภาพที่ชัดเจนเลยว่า นี่คือการเตรียมการเพื่อเผชิญหน้าไม่ใช่การตั้งรับธรรมดาค่ะ
ครับผมก็เข้าใจถึงความกังวลที่คุณกล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะภาพที่เห็นเนี่ยมันชวนให้คิดแบบนั้นได้จริง ๆ แต่ผมอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งครับ ในมุมของประเทศที่อาจจะมองว่าตัวเองมีศักยภาพทางทหารโดยรวมด้อยกว่า การปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยเนี่ยก็ถึงเป็นเรื่องปกติและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกประเทศอธิปไตยเลยครับ การจัดหาอาวุธจากมหาอำนาจอย่างจีนก็เป็นทางเลือกที่ สมเหตุสมผลทั้งทางเศรษฐกิจและการเมืองนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องอาวุธอย่าง QBU-10 ที่คุณยกมา การมีอาวุธประสิทธิภาพสูงแบบนี้ไม่ได้หมายความถึงเจตนาเชิงรุกเสมอไปนะครับ ในทางทหารเราเรียกสิ่งนี้ว่า การป้องปรามหรือ deterrence พูดง่ายๆก็คือ การแสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่า เราก็มีของดีนะ อย่าคิดจะมารุกรานเราง่ายๆ ซึ่งนี้เป็นหลักการพื้นฐานทางทหารทั่วโลกเลย ส่วนการสร้างที่มั่นขุดบังเกอร์ ในพื้นที่ชายแดนที่มีประวัติศาสตร์ความขัดแย้ง ยิ่งเป็นยุทธวิธีป้องกันตัวขั้นพื้นฐานที่สุดเลยครับ และสุดท้ายประเด็นเรื่องคลิปวิดีโอต่างๆ ที่ทหารกัมพูชาเผยแพร่ ผมมองว่าเราต้องแยกแยะให้ดีระหว่าง โฆษณาชวนเชื่อกับนโยบายระดับชาติ จริง ๆ มันอาจจะเป็นแค่สงครามจิตวิทยาระดับปฏิบัติการ ไม่ได้หมายความว่าผู้นำของเขาตัดสินใจที่จะเปิดศึกกับเราแล้วเสมอไปครับ
ดิฉันเข้าใจมุมมองเรื่องการป้องปรามนะคะ แต่มันมีรายละเอียดบางอย่างที่เรามองข้ามไม่ได้เลย โดยเฉพาะเรื่องประเภทและที่มาของอาวุธ ถ้ามันเป็นแค่การป้องปรามทำไมต้องเป็น QBU-10 ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงขนาดนั้นล่ะคะ ตามข้อมูลคือมันสามารถยิงทะลุแผ่นเหล็กนั้นหนาหรือทะลุตัวคนยืนซ้อนกัน 4 คนได้สบายๆ นี่มันเกินกว่าอาวุธป้องกันตัวของทหารชายแดนไปมาก และที่ที่ฉันติดใจที่สุดคือความสัมพันธ์กับจีน การที่จีนส่งมอบอาวุธล้ำสมัยที่เพิ่งเปิดตัวให้กัมพูชาอย่างรวดเร็ว มันไม่ใช่แค่การซื้อขายอาวุธปกติ แต่มันอาจเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองและการทหาร ที่จีนต้องการส่งผ่านกัมพูชา มาถึงไทยโดยตรงด้วยซ้ำว่าอิทธิพลของจีนในประเทศเพื่อนบ้านเรา มันลึกซึ้งแค่ไหน
ผมกลับมองว่านั่นเป็นการตีความที่อาจจะ นำเราไปสู่ความเข้าใจผิดได้นะครับ ในสนามรบสมัยใหม่เนี่ยเส้นแบ่งระหว่างอาวุธเชิงรุกกับเชิงรับ มันบางลงมากเลย การมีอาวุธที่สามารถหยุดยานเกราะได้กลายเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานในการป้องกันประเทศไปแล้ว โดยเฉพาะสำหรับประเทศที่อาจจะมีกองทัพอากาศหรือหน่วยยานเกราะไม่แข็งแกร่งเท่านึกออกไหมครับ การมีอาวุธต่อต้านยานเกราะที่ทหารราบพกพาได้ คือการสร้างสมดุลในสนามรบ การสรุปว่าอาวุธประเภทนี้มีไว้เพื่อรุกรานอย่างเดียว อาจเป็นการมองข้ามความจำเป็นทางยุทธวิธีของเขา ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับจีน ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติในยุคนี้ที่ประเทศเล็กๆต้องหาทางสร้างสมดุลอำนาจด้วยการผูกมิตรกับมหาอำนาจ มันอาจจะไม่มีวาระซ่อนเร้นที่ซับซ้อนไปกว่าการหาพันธมิตรที่แข็งแกร่งก็ได้ครับ
ประเด็นเรื่องอาวุธก็น่าคิดค่ะ แต่ถ้าเราพักเรื่องนั้นไว้ก่อน แล้วมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ที่หน้างานภาคสนาม มันมีหลักฐานอีกชิ้นที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย นั่นคือ การเตรียมความพร้อมในพื้นที่ค่ะ ถ้าเราดูจากภาพถ่ายจะเห็นชัดเลยว่า บังเกอร์ที่ฐานกัมพูชาสร้างขึ้นนั้น ใหม่มาก สังเกตได้จากสีกระสอบทรายที่ยังขาวสะอาดอยู่เลยค่ะ นี่แสดงว่ามันเป็นการเตรียมการที่เพิ่งเกิดขึ้น แล้วก็ทำอย่างจริงจัง ไม่ใช่ที่มั่นเก่า แถมยังขุดลึกจนฐานสามารถยืนได้ทั้งตัว ซึ่งมันบอกเลยว่า ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการโจมตีได้ระดับหนึ่ง และที่น่าตกใจกว่านั้น คือการนำปืนกลหนักอย่าง M134 มินิกันมาติดตั้งในบังเกอร์ คุณคิดดูสิคะ ปืนที่มีอัตราการยิงสูงถึง 6,000 นัดต่อนาทีเนี่ย ปกติเราจะเห็นบนเฮลิคอปเตอร์ การเอามันมาตั้งในบังเกอร์ป้องกัน มันสื่อเจตนาที่ชัดเจนว่า ต้องการสร้างอำนาจการยิงที่เหนือกว่า ไม่ใช่การตั้งรับธรรมดาธรรมดาแน่นอนค่ะ
โอ้โห ประเด็นเรื่องบังเกอร์ใหม่กับปืนมินิกันนี่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ยอมรับเลยว่าเป็นภาพที่ดูน่ากังวลมาก แต่ถ้าเราลองมองจากมุมของเขาดูบ้าง เราจะพิจารณาหรือไม่ครับว่าการเตรียมการเหล่านี้อาจจะเป็นปฏิกิริยา ต่อสถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่แล้วก็ได้ ในพื้นที่ชายแดนที่มีการเผชิญหน้ากันตลอดเวลา การเสริมความแข็งแกร่งของแนวป้องกันอาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในมุมมองของเขา เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะใหญ่ที่อาจเกิดจากการเข้าใจผิด นึกออกไหมครับ มันอาจเป็นการส่งสัญญาณว่า อย่าล้ำเส้นเข้ามานะ เราพร้อม ซึ่งมันอาจจะเป็นการป้องกันความขัดแย้งก็ได้นะครับ ส่วนพฤติกรรมการยิงที่ดูไม่เลือกเป้าหมายในคลิปต่างๆ ผมยังมองว่าเราต้องระวังที่จะสรุปว่ามันมาจากคำสั่งระดับนโยบาย คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่มันอาจจะเกิดจากทหารระดับปฏิบัติการที่ขาดวินัย ซึ่งเกิดขึ้นได้ในทุกกองทัพทั่วโลกเลย
ประเด็นเรื่องโฆษณาชวนเชื่อนี่ก็น่าสนใจค่ะ แต่คุณคิดว่ามันสมเหตุสมผลเหรอคะ ที่ทหารระดับปฏิบัติการจะทำเรื่องแบบนี้ ถ่ายคลิปโพสต์คำขวัญปลุกระดมอย่างเลือดล้างเลือด อย่างเป็นระบบและพร้อมเพรียงกันขนาดนี้ โดยไม่มีคำสั่งจากเบื้องบน รูปแบบมันสอดคล้องกันเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องของคนไม่กี่คนนะคะ พวกเขาสร้างคอนเทนต์จากการสู้รบ อวดอาวุธใหม่จากจีนผ่านโซเชียลมีเดีย มันคือส่วนหนึ่งของสงครามสารสนเทศที่ต้องการข่มขู่ฝ่ายไทยอย่างชัดเจน และสิ่งที่น่าสนใจคือ พฤติกรรมนี้มันขัดแย้งอย่างสิ้นเชิง กับท่าทีที่รัฐบาลของเขาพยายามแสดงออกในเวทีโลก ว่าตนเองเป็นผู้ถูกรังแก พฤติกรรมสองหน้าที่ขัดแย้งกันนี้แหละค่ะที่ทำให้เราเชื่อได้ยากว่า มันเป็นแค่การกระทำของทหารที่ขาดวินัย
ครับผมยอมรับว่ามีการใช้สื่อเพื่อการสงครามจิตวิทยาอย่างที่คุณว่าจริง ๆ และมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในยุคนี้ แต่เราก็ต้องระมัดระวังในการตีความเจตนาที่อยู่เบื้องหลังมันเช่นกัน การกระทำของทหารไม่กี่นาย หรือคลิปวิดีโอไม่กี่คลิป อาจจะได้สะท้อนภาพรวมของเจตนารมณ์ของทั้งกองทัพหรือรัฐบาลเสมอไปนะครับ มันอาจจะเป็นเครื่องมือที่ฝ่ายสายเหี่ยวในกองทัพของเขาใช้เพื่อยั่วยุ หรือเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเอง โดยที่ฝ่ายรัฐบาลอาจจะไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดก็ได้ การเมืองภายในของทุกประเทศมันซับซ้อนครับ การด่วนสรุปว่านี่คือนโยบายของรัฐทั้งหมด อาจเป็นการขยายความเกินจริง และนำไปสู่การตอบโต้ที่ไม่สมเหตุสมผล ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์บานปลายไปกว่าเดิมได้ง่ายๆเลยครับ
แต่การแยกแยะที่คุณว่ามันทำได้ยากมากในทางปฏิบัตินะคะ เมื่อกระสุนมันตกในบ้านเราแล้ว เราจะบอกว่า โอเค นี่อาจจะเป็นแค่โฆษณาชวนเชื่ออย่างนั้นหรือคะ สุดท้ายแล้วรัฐบาลกัมพูชาต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของกองทัพตัวเอง เมื่อรวมหลักฐานทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทั้งประเภทของอาวุธที่ทันสมัยเกินความจำเป็น พฤติกรรมการสู้รบที่ไม่แยกแยะเป้าหมายพลเรือน และการเตรียมความพร้อมภาคสนามอย่างเป็นระบบ ดิฉันยังคงเชื่อมั่นว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชา ที่ไทยไม่อาจมองข้ามได้ และมันคือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของเราในระยะยาวอย่างแท้จริงค่ะ
ยอมรับได้ โดยเฉพาะการกระทบต่อพลเรือน แต่ผมยังคงเห็นว่าการกระทำเหล่านี้ยังสามารถตีความได้ในกรอบของการปรับปรุงกองทัพเพื่อการป้องกันตนเอง ในสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน การมองว่าทุกการเคลื่อนไหวของเขาคือภัยคุกคามโดยตรงต่อเรา อาจเป็นมุมมองที่ คับแคบเกินไป และอาจนำไปสู่วงจรของความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น การตอบโต้ทุกการเคลื่อนไหวของเขาด้วยความแข็งกร้าวอาจยิ่งผลักให้เขาเข้าหาจีนมากขึ้น และทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม บางทีการเปิดช่องทางการสื่อสารทางการทูตควบคู่ไปกับการเฝ้าระวังอย่างเข้มแข็ง อาจเป็นหนทางที่สุขุมกว่าการด่วนสรุปว่าสงครามกำลังจะเกิดครับ
แน่นอนค่ะว่าการพิจารณาข้อมูลจากหลาย ๆ แง่มุมเป็นสิ่งสำคัญยิ่งต่อความเข้าใจที่รอบด้าน โดยเฉพาะในเรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ แล้วบทสนทนาของเราวันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าข้อมูลชุดเดียวกันสามารถตีความแตกต่างกันได้อย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งก็ยังมีอีกหลายมิติในประเด็นนี้ที่ควรค่าแก่การสำรวจแล้วก็วิเคราะห์กันต่อไปค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการทหาร มันไม่มีคำตอบที่ง่ายหรือตายตัว มันต้องการการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งและรอบคอบ เพื่อหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาดจากความเข้าใจเพียงด้านเดียว และหวังว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองในวันนี้จะช่วยให้ผู้ฟังได้เห็นภาพที่กว้างขึ้น และนำไปสู่การขบคิดต่อยอดในประเด็นนี้ต่อไปครับ